เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ล่ะครับเราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรมาแนะนำแล้วกันนะครับผมสำหรับตู้กาชาตู้ล่าสุด ในแง่ของทางเกม Dragon Ball Dokkan หลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับก็คือ Master Roshi ของเรานี่เองนะฮะมาดูกันว่า ในมุมมองผมเนี่ยต้องบอกว่าในมุมมองนะว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองยังไงสำหรับตัวละครนี้ว่าเราจะเปิดหรือข้ามดีตามชื่อคลิปเลยนะครับผมมา ก็ผมรู้สึกเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเนาะที่ผมไม่ได้ preview skill นะฮะก็เหมือนกับป๋าเบเลยคือแบบถ้าตัวไหนไม่ได้แบบ preview skill นี่ก็คือถือแบบว่าแบบ <laughs> อนาถมากเลยคือไม่ได้บอกว่าตัวมันกากนะแต่แบบ ผมมองว่าเราสามารถข้ามได้โดยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับมาพิจารณาข้างตู้กันก่อนครับเหมือนเดิมเนาะ ข้างตู้นะครับขอยังไม่นับ Master Roshi เนาะจะมีทางด้านของบลูมานะครับตัวนี้ก็ Poppy Girl เนาะก็ค่อนข้างทีเด็ดเลยล่ะนะครับหมายถึงแบบความสามารถเนาะส่วนบลูมานั้นค่อนข้างแจ่มอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เจฟีดเป็นผู้นำนะครับผม แพนทารี่นะครับแล้วก็สเปคเนาะไอ้พวกนักรบอวกาศทำลายดวงดาวนะครับถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับแต่รู้สึกตัวนี้ผมจะทำการ preview skill ไปแล้วเนาะก็ ถ้าถามตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยนะทำไมกดไม่ได้วะ <laughs> โอ้โหปรับใหม่เว้ยตรงนี้เลยนะครับค่อนข้างเห็นชัดเลยนะ ถ้าถามผมนะผมขอไม่อ่านแล้วกันผมขี้เกียจไปแปล skill แล้วอะคือแปลไว้แล้วว่าขอดูภาพรวมเร็วๆเลยถ้าเป็นผมนะ เก่งครับแต่ไม่ใกล้ถึงขนาดแบบว่าของมันต้องมีนะครับสามารถข้ามได้โกคูตัวนี้แต่ก่อนต้องบอกว่าอย่าง god ครับโกคูตัวนี้ต้องบอกว่าแต่ก่อนนี้คือแบบเทพมากตอนนี้ก็ยังใช้ได้ในบางด่านนะแต่อาจจะ drop ลงนะครับตามอายุการใช้งานนะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ตัวละครมัน power creep ค่อนข้างไวนะครับแต่โกคูตัวนี้ความสามารถมันยังดีอยู่นะครับแล้วก็ lead ค่อนข้างดีด้วยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ ค่อนข้างใช้ได้ lead ดีความสามารถ เขาเรียกว่าอะไรไม่กากมากพอใช้ได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ เด่นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะค่อนข้างโดนตัวอื่น power creep ขึ้นไปเยอะแล้ว นะครับย้ำฉาก็โอ้ สำหรับผมเฉยๆแล้วตัวนี้ โกคูเด็กตัวนี้ก็ เอาเป็นว่าผมเฉยๆแล้วกันเนาะไม่ได้บอกว่ามันเก่งไม่เก่งเนาะแต่ผมรู้สึกเฉยๆนะครับบูมาถุย <laughs> วีเดียวตัวนี้ ECA ด้วยนะได้ทำการ ECA ขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับผมเนาะก็เป็นตัวที่ ECA มาแล้วค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็เป็นผู้นำ Poppy Girl ได้ดีด้วยนะครับผม ส่วนตัว คือเห็นข้างตู้แล้วนี่เอาตรงไหม ข้างตู้แบบพูดแบบตรงๆเลยนะแบบว่าไม่อวยนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะอวยทำไมนะครับผมในความคิดผมผมย้ำนะในความคิดส่วนตัวของผมนะครับมีโกคูตัวเดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่า ยังหยิบมาได้หยิบในบางด่านนะครับถึงแม้ว่ามันจะน้อยมากๆแต่ผมเชื่อว่าโกคูเนี่ยยังพอได้หยิบแล้วก็เป็นผู้นำที่ค่อนข้างดีนะครับนอกนั้นเหรอข้างตู้นอกนั้นผมรู้สึกว่าเฉยๆมากๆเลยครับไม่จำเป็นจะต้องมีด้วยซ้ำไปก็สามารถผ่านได้เกือบทุกด่านนะครับโกคูยังพอได้ใช้งานเอางี้ดีกว่า ผู้นำดีความสามารถค่อนข้างใช้ได้นะครับโอเคข้างตู้แบบ พูดหมดแล้วเนาะความรู้สึกตัวของผมเนาะก็ให้โกคูตัวเดียวเลยที่ดูดี นะครับผมเนาะมาดูมาสเตอร์โรชิกันบ้างครับมาสเตอร์โรชิผมขอพูดทีเด็ด <laughs> ทีเด็ดพูดเป็นผลบอลเลยนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับจะเขาเรียกว่าอะไรมีความสามารถในเรื่องของการป้องกันเนี่ยโอเคใช้ได้ระดับหนึ่งไม่ได้ขี้เหร่เพราะว่าเป็นตัวละครยุคใหม่ นะครับผมมีลด damage ติดตัวมาให้มีลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับจากเดิมเนาะแต่ ไอ้สิ่งที่จะทำให้มาสเตอร์โรชิของเราเนี่ยมัน เก่งหรือว่ามันเทพเนี่ยบางครั้งไม่ใช่บางครั้งสิมันจะต้องมาด้วยกับการที่เราจะต้องจัดตัวละครที่อยู่ใน cat ของมาสเตอร์โรชิเข้าไปด้วยมันถึงทำให้มาสเตอร์โรชิเนี่ยค่อนข้างเก่งเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งครับที่ เล่นค่อนข้างยากนะผมใช้คำนี้เลยเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะจะต้องจัดตัวใน cat สำนักเต่าของเขาอาจจะเป็นพวกโกคูคูริลินอะไรพวกนี้อยู่ใน category ด้วยนะก็ค่อนข้างยากป๊อปปี้เกิร์ลอะไรพวกนี้เนาะที่มาสเตอร์โรชินำเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่ เก่งแหละแต่ ยุ่งยากในเรื่องของการจัดทีมเพราะฉะนั้น ตัวละครแบบนี้ครับการที่ทำออกแบบตัวละครมาให้เราแบบ จัดทีมได้ยากเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ สื่อไปถึงในนัยยะของตัวละครตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องเป็นตัวละครที่เล่นกับทีมนะเป็นตัวเฉพาะทางนะไม่ได้เอาแบบ เป็นตัวที่แบบสามารถเล่นได้กับทุกทีมเนาะจะต้องเป็นตัวเล่นที่เฉพาะทางมากๆเพราะฉะนั้นนะครับตัวละครตัวเนี้ยถ้าถามสำหรับผมผมมองว่าถึงแม้จะเก่งแบบมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดการที่ไม่สามารถที่จะไปเล่นให้กับ ทีมที่มันกว้างๆได้นะครับรวมถึงตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้ลิงก์บางลิงก์อย่างของเวลาเราเอาไปผสมกับคนอื่นเนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้าง ยาก เนาะอะไรแบบนี้ตัวละครตัวนี้ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเท่าไรเพราะฉะนั้นตู้นี้ก็อนุมานง่ายๆครับว่าสามารถที่จะข้ามได้เลยนะครับถึงแม้มันจะมีมัลติลดราคามาล่อผมก็มองว่าไม่คุ้มนะผมใช้คำสำหรับตัวผมนะผมใช้คำว่า ไม่คุ้มเลยที่คุณจะเอาเพชรไปเปิดอะไรแบบนี้เพราะว่าอย่าลืมนะช่วงพฤศจิกายนนะครับมันจะมีตู้ ดราก้อนบอลฮีโร่ ถ้ามันยังมีอยู่นะ แต่น่าจะมีแหละ มันจะมีตู้ดราก้อนบอลฮีโร่มาอีกนะครับ ซึ่งถ้าผมถามผมเอาตรงๆนะ ผมว่าผมไปเปิด ถ้าจะเปิดตู้มาสเตอร์โรชินะ ผมไปเปิดตู้ดราก้อนบอลฮีโร่ ใช่วะ ใช่ดิ มันแบบมันเท่อะ ไอ้พวกนั้นมันเท่อะ มันได้เท่ไง มันได้จะได้เล่น อาจจะเล่นไม่มัน เล่นไม่เก่ง แต่มันได้เท่ไง แต่มาสเตอร์โรชิผมเฉยๆนะครับผม แต่พวกนั้นอะ มันได้เท่ ถ้าเกิดจะแบบจะเทียบกันนะ แบบเฮ้ย เปิดตู้ไหนดี ผมไปเปิดไอ้พวกนั้นดีกว่า ผมอยากสะสมไง ไอ้พวกดราก้อนบอลฮีโร่อะ ผมมองว่ามันดีคุณค่าทางแบบ มันน่าสะสมดี มันดูแบบ มันดูไม่เข้าพวกดีอะ <laughs> จะพูดว่าอะไรดีวะ มันดูเนี่ย ดราก้อนบอลฮีโร่เนี่ย มันดูไม่มีความเข้าพวกหาเหวอะไรกับคนอื่นเขาเลยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เนาะ ผมก็รู้สึกว่า ใช้ได้นะ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อะไรแบบเนี้ย ไอ้นี่พวกนี้เนี่ย โกคูแบ็กเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวนี้กูเปิดมาทำไมครับ <laughs> จริงๆนะ กูเปิดมาทำไมเนี่ย เนาะ คือแบบแม่งเล่นกับใครไม่ได้เลยนะ แม่งเล่นได้กับตัวทีมมันอย่างเดียวเนาะ แม่งสะสมอย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวนะ ส่วนตัว แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเมน แบบ เฮ้ย พี่ผมชอบมาสเตอร์โรชิมากเลยครับ เป็นตัวที่แบบ สำนักเต่าอะไรเงี้ย อันนี้คุณเปิดได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นแชร์แค่ในมุมมองส่วนตัวนะครับผมเนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับสำหรับตู้เนี้ย เฮ้ย เอ้า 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 ถ้ามันมีโกฮังอยู่เนี่ย ไม่นะ ผมว่าแล้วผมลืมอะไร เอาจริงๆไม่ต้องไปเทียบไกลก็ได้นะ นั้นผู้ผมขอพูดรวมไปในคลิปนี้เลยนะ แถมให้แล้วกันนะ <laughs> ผมลืมทำคลิปไปแล้วผมลืมอะไรนะครับ ว่าเปิดหรือข้ามดีตู้นี้ แล้วนะผมขอเทียบไปเลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยถ้าถามว่าจะเปิดใครดีระหว่างมาสเตอร์โรชิกับโกฮังเด็กเนี่ย โอ้โห แม่งจริงๆก็ไม่ต้องคิดปะ โกฮังเด็กอยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไรถึงแม้มันจะยากเนาะ แต่โกฮังเด็กเนี่ย แม่งแบบ คือตัวละครมันกำลังมา เพื่อนเข้าใจป่ะ แคทเขากำลังบัฟแคท นาแม็กซาก้า แล้วถ้าคุณได้โกฮังกับคุณลุงปิกโกโลเนี่ย ผมบอกเลยว่าทีมคุณแม่งแทบจะครบเลย เพราะว่าโกฮังกับคุณลุงปิกโกโลนี่ผมบอกเลยนะว่าอันนี้ของจริง โคตรเก่ง เป็นตัวละครที่ เก่งมากๆนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ผมมองว่าแม่งจะถ้าเกิดต้องการที่ทำให้ ทีมนาแม็กซาก้าของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์แบบตัวละครตัวนี้แม่งโคตรตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเก่ง แต่ก็ อย่างที่บอกทั้ง2ตัวครับ เป็นตัวละครเฉพาะทางเนี่ยคุณต้องแบบ พิจารณาดีๆเลยอะมาเฉพาะทางจริงนะทั้ง2ตัวเนี้ยมันต้องไปเล่นกับทีมที่ถูกของมันมันถึงจะเก่งนะครับคุณก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับอันนี้ตอบยากมากเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณต้องการได้ LR เก่งๆประดับทีมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแถมมีโกฮังกับ กัปตันกีนิวเข้ามาอยู่ข้างตู้ด้วยทำให้แบบภาษีหน้าเปิดมันก็ยิ่งเยอะเนาะแม่งเอ้ยเดี๋ยวกูจะหรือว่ากูจะเปิดดีวะ เริ่มอยากได้โกฮังแล้วนะรู้สึกมันเก่งไอ้หมอเนี่ยแล้วก็ไอ้ข้างตู้เนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีว่าเปิดไม่เปิดดีนี่ครับผมเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอไม่แบบ แนะนำอะไรเยอะแหละเพื่อนๆเห็นskill ก็น่าจะรู้แล้วว่าจะเปิดหรือข้ามดีต้องบอกย้ำเตือนอีกรอบนึงนะครับว่า ในตัวของมาสเตอร์โรชิเองไม่ได้กากแต่แค่มุมมองผมมองว่ามันจัดทีมค่อนข้าง น้อยแล้วก็ต้องพูดตรงๆว่ายุคสมัยเนี้ยตัวละคร UR มันค่อนข้างที่จะถ้าตัวละครระดับ UR เนี่ยมันไม่แบบ เจ๋งแบบเจ๋งแบบเจ๋งจริงๆเลยผมก็เดี๋ยวนี้ถ้าตอนนี้ผมจะไม่ค่อยเชียร์ให้เปิดแล้วครับ เนาะผมมองว่าเดี๋ยวมันก็ไปอยู่หลังตู้ ของตู้กิจกรรมใหญ่ๆ ไปเปิดรอเปิดตัวนั้นก็ได้นะครับตู้พวก UR ผมจะแนะนำว่าถ้าคุณจะเปิดจริงๆอ่ะ คุณลองได้สัก100 เม็ด ตามโปรที่มีคุณก็พอแล้วไม่ต้องไปรู้สึกเสียดายมากเพราะตัวละคร UR เนี่ยต้องบอกตรงว่ามันค่อนข้างที่จะตก meta ไวมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลุงปันแม่งเล่นแต่ LR แล้วและ LR ออกมาแต่ละทีเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าต้องบอกว่า LR ออกมาแต่ละทีนี่คือ power creep ตัวเก่ามาจัดๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมจัดทีมเนี่ยให้เพื่อนดูทีมนะแม่งกูแทบจะไม่มี UR อยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับนอกจากบางทีมเนี่ยอย่างเนี่ยจักรวาลที่7อ่ะ มันมีไหมนะ UR เนี่ยแทบไม่มีนะครับทีมนี้ก็เกือบจะไม่มีแล้วเห็นปะคือ LR กินไปแบบเกือบครึ่งของทีมแล้วอะมันจะมี เอาง่ายๆครับคือถ้าทีมไหนไม่ค่อยสมบูรณ์อะมันจะมีตัว UR ครับเข้าไปประกอบทีมเยอะแต่ถ้าเกิดทีมไหนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนี่ยตัว LR มันจะค่อนข้างกินพื้นที่ไปเยอะนะครับอย่างเช่นบางตัวที่มันพังงาดขึ้นมาเนี่ยอย่างไอเนี้ย มันต้อง EZA ก่อนให้เก่งนะครับมันเลยพังงาดขึ้นมานะมาสเตอร์โรชิอาจจะต้องรอไปถึงตอนนั้นเนาะมันถึงจะแบบพังงาด ขึ้นมาเลยอะไรแบบนั้นนะมุมมองผมก็เลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบเลยไปรอให้มาสเตอร์โรชิเนี่ย ไปอยู่ข้างตู้ของตัวอื่นก็ได้ถ้าถามผมว่าเปิดใครดีผมเชียร์โกฮังเหมือนที่บอกนะครับแล้วก็ข้างตู้ของมาสเตอร์โรชิเนี่ยค่อนข้างอนาถผมใช้คำว่า โอ้โห แต่ละตัวนี่คือแบบ ไม่รู้ไปเล่นด่านอะไรเลยอะ <laughs> เจฟีดโกคูเด็กบีเดลเนี่ยไม่รู้ไปเล่นด่านไหนเลยตอนนี้นะเพราะว่ามันไม่รู้สึกจำเป็นจะต้องมีพวกมันอะ เนาะประมาณนี้นะครับย้ำอีกรอบนึงเป็นแค่ไอเดียของผมนะแค่ข้อเสนอแนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเชื่อผมเชื่อตัวเองถ้าเมนตัวเองเป็นตัวละครในนี้กดได้เลยครับเพื่อความสบายใจ ต้องบอกว่าเกมนี้มันเล่นคนเดียวเนาะเล่นให้มีความสุขแล้วกันนะครับประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม